สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน มาไหว้พระตามเคย อันนี้วัดหยังติ วัดศรีสะอาด วัดศรีสะอาด อย่างสวย วัดศรีสะอาด ร้อยเอ็ด คิดว่าหลายคนสิรู้จักอยู่ดอกจ้ะ รู้จักเพราะหยังติ เพราะยูทูบเบอร์ดังเพิ่นเนาะ อีสานพาสวบ อิหยังประมาณนี้เนาะทุกคน เป็นพญานาค เป็นพญานาค สวย จ้ะ คำบูชาเด้อ แล้วก็จุดธูป เพิ่นสิมีผู้จุดธูปเก้าดอก ก็มีสามดอก เพิ่นจุดเลข เห็นบ่ทุกคน จุดเลข เพิ่นก็มีคนมาไหว้พระหลายอยู่จ้ะ ชุดน้อยชุดใหญ่เนาะ ข้างบน งามเนาะค่ะทุกคน สวย สวยงาม สวยงามตระการตา